เอา พี่เก่งทำอะไรครับไปดูหน่อยดิ
รูน้อยเดียว อันนี้เป็นรู
ว้ายตายแล้ว
อะไรพี่อะไร
เกียร์แตก
ฮะ อะไร
จริงๆนี่ว่ะ
เฮ้ย เกียร์แตกอะไรถ่ายน้ำมันเกียร์เมื่อวานเอง
น็อตมันแตก
ฮะ
ล้าวนี่เลยนี่ว่ะ นี่มันล้าวข้างด้วยนี่ว่ะ ไม่ใช่ล้าวขึ้นบนด้วย เหมือนมันออกข้างด้วย
ไหน
เหมือนมันวิ่งออกข้างด้วยเปล่า
โอ้ ว่ามันเตะได้อ่ะ มี งานเข้าเลยพี่น้อง งานเข้าอีกแล้ว โอ้โห
งานงอกผมบอกแข่งเมียว
น้ำมันเกียร์หยด ติ๋งติ๋งติ๋งเลยอ่ะ
ว่ามันกลางวันนี้อะไรมันหยดติ๋งติ๋ง นึกว่าของเก่า
ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ เป็นยังไง เนี่ย
อะไรงอกอะไร
โอ้
บอกว่างานใหญ่
ก็เอาอันนี้ของฝากไปกรุงเทพนะ
โอ้เมื่อไหร่จะได้ไปล่ะ
ไม่ได้ไปง่ายนี้
แตกได้ไงเนี่ย
อยู่นี่เลย
ไปง่ายแล้ว
นี่ไหม
ไปอีกเดือนนึงใช่ไหม
ว้ายเคยไปนะ
โอเค
เฮ้ย
ไม่ได้เมียไปก่อน
มันร้าวได้ยังไง
เดี๋ยวมันเปรี้ยวก่อนเดี๋ยวมันไอ้นั่นก่อนนะเอาไว้นี่ก่อน
แช่ตู้เย็นไว้
ซื้อใหม่ให้
มันจะหมดก่อนนะ
โอ้โห
มันน่าจะหมดก่อนนะ
งานเข้าเลยผมแบบนี้
จะไปซื้อไม้แล้ว
น่าจะหมดก่อน
เหมือนมันขันมุดไปนะพี่ผมว่า
นะ
เหมือนมันมุดไปอ่ะ
หมูเกียวมันเข้ากัน
ไม่จริงๆเหมือนมันมีแหวนรองข้างนอกนี่เหมือนมันมุดไปเลยอ่ะ
เกียวมันตลอดตรงนี้เกียวมันยาว
นั่นแหละมันมุดปีกแล้วมันทำให้มันแตกเนี่ย ว้าย งานเข้าเลยแบบนี้ สวยเลยครับ น่าจะเป็นตอนถ่ายเมื่อวานนี่แหละ น่าจะอัดแรงเกินไป เป็นมิเนียมเหรอ วัด งานหยาบเลยได้นี่
ในรถทั้งวันไม่น่าไม่มีใครโทรมา
งานหยาบเลยแบบนี้ พ่อแต่ เห็นมันหยดหยด
ใช่
ก็ซีเมนต์เหล็กไง
นั่นแหละแต่ที่เขาไปปะเหล็กหล่อ ปะเสื้อสูบอะ แข็งด้วยนั่นน่ะ
โอ้โห
เนี่ยมันวิ่งออกข้างเนี่ย
มันแตกเลยนะน่ะ
ใช่
คันแรงไปแล้วผมว่า มันน่าจะมุดไปอ่ะเกลียวอ่ะ
เนี่ยมันวิ่งออกข้างไง
โอ้ย
มันไม่ขึ้นบนอย่างเดียวมันออกข้างไปเรื่อย ผ้า
เดี๋ยวพาให้
มันเหมือนโดนมันเหมือนตีอ่ะ
อ่ะ ฮะ
มันเหมือนตีอ่ะ มันเหมือนแบบตีหัวน็อตแล้วไม่ออกอ่ะตีอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตีแล้วเนี่ยมันงัดอ่ะงัดแตก
โอ้แตกเป็นตัวทีเลยสามงามเลย โอ้ ทำยังไงนี่ พี่
ล็อกซี่แล้วครับ
เชื่อมไหม
เชื่อมไม่ได้เชื่อมยาก เชื่อมหนักกว่าเดิม ล็อกซี่แล้วแล้วก็ไม่ต้องปล่อยแล้วตัวเนี้ย
เอ๊ะทำไมมันบางขนาดนั้นที่ถ่ายมันเครื่องอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะแบบไขน็อตไม่ออกแล้วตีมากกว่ามั้ง ของเดิมมันมีแต่ขี้ดินนี่
อ๋อตรงเนี้ย มันมีแต่ฝุ่นเกาะป่ะ
ใช่ ถ้าเรามันแซะฝุ่นอยู่ตั้งนาน มองไม่เห็นหรอก
งานเข้าอีกแล้วครับ ฝั่งเดียวไหม
ฝั่งเดียว ฝั่งนี้แห้ง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบรอยตีอ่ะตีให้น็อตหลวมอ่ะ
นี่
ตีน็อตหลวมแล้วตีงัดแล้วมันแตกอ่ะ ผมว่าเนี่ยน็อตมันแข็งถ้าขันหน้าหนักๆก็แค่รูดคือรูดอ่ะเกลียวล้มอ่ะ เกลียวรูดแค่นั้น
ไม่จริงท้องอ่างมันน่าจะทำเต็มเนาะ ทำพื้นเต็มไปเลย ถ่ายน้ำมันออกก่อนวะ
ใช่
ถ่ายตัวไหน
ถ่ายก่อนทั้งสองตัวเลย ถ่ายออกทั้งสองตัวเลยแล้วค่อยเช็ดล้างเดี๋ยวเอาไอ้นั่นอ่ะไอ้ F11 อ่ะล้าง ให้มันซึมเข้าไปข้างในให้มันแห้ง แล้วก็เอาอีพ็อกซี่อ่ะโปะที่เกลียวตัวนี้เลยข้างในเลย
อืม
เพราะมันแห้ง
ได้ไหมโก้
เออถอดยากฝาเหลืองเลย
เอาถังให้ที่ซักผ้าก็ได้มั้ง
ฮะเออ ทางซักผ้าก็ได้
นู่นน่ะที่ตรงเสียบอยล้างอ่ะ
ล้างเหรอ แตกหนึ่งแผล แอนเดอร์ซินไม่จ่าย อันนี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่อง A12 นะครับในการถ่าย A12
เปลี่ยนอีกแล้วพี่
ชัดดีไหมครับ
เปลี่ยนบ่อยแท้
ไอเครื่อง 3310 ปลดประจำการแล้ว
เอาคนละเครื่องนะพี่
ปลดแล้ว
ไม่เป็นไร
มันชาร์จไม่เข้า
สมพ่อแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ เสียงอะไรนะ ก่อนเวลาถ่ายคลิปมันจะได้ยินเสียงคนโทรเข้าอะไรนะ
คนโทรเข้าอ่ะ นั่นแหละ
หลังมา ไม่ค่อยได้ยินแล้ว
มันหมดสภาพแล้ว โอ้พี่เก่งขันเตกก็ไม่ยอมบอกผม โอ้
บอกก็ไม่ได้กลับ
ตายเลย พากันทำเตะก็ไม่ยอมบอกกันเลย
โอ
พากันงุบงิบ
้ ขันเบาๆเอง
พอผมมาเจอมาจอดตรงถนนคอนกรีตหน้าบ้านหยดติ้งติ้งติ้งแล้ว โซเฟียมาทำไม มาทำไม
จะมาด่า
เพื่อนจาระบีหรอกไป
แทนลูกพี่ยังไงมาเฟีย
นู่นจัดการเลยนะ จัดการเลยเอา
อย่ายิงซ้ายยิงหยด
ไป ไป ไปจัดการเลย
มาเลยเสร็จเดี๋ยวแม่ก็บ่นอีก ใครใคร
ไป
ใคร ก็มาก็บ่นอีกใคร
มีเยี่ยวใส่
18 ลิตรเต็มเลย
เห็นไหม
เต็ม
ได้มั้ง
พอดี เต็มพอดีแหละ
ใช่ช่าง น้องไม่งามถ่ายไอ้น้ำมัน
แห้งยังพี่
พี่ถังเดียวก็พอ ยกหางไม่ขึ้นเลย
แล้วเราใช้น้ำมันเดิมไหมนี่พี่เก่ง
มันเดิม
นึกว่าจะถ่ายใหม่เลย น่ะมีตังค์ซื้อเปล่า
สู้ไม่มีน้ำ
เช็ดดิ เมื่อกี้ผมเลี้ยวมันดังอะไรตึกนิดหน่อย
นู่นข้างหลังวะเนี่ยไอ้มันยันเฮ้ยไป
อะไรยัน
ไปนู่น เลอะอีก นู่น
เอาพี่ จัดการเลย <coughs> เช็ดแล้ว เมียว มานี่
ไป
โอ้ยเนาะ
ไปนู่น
ไปยุ่งกับเขาทำไมนะ
แม่งก็มาบ่นอีก
ฮะ เรียกแมวไปหน่อยเดียว เรียกมันไป ไอตัวนั้นไม่หยดใช่ไหม นั่นน่ะแหวนทำไมมันปีออกอย่างนั้นพี่ มันเป็นอย่างนั้นบ่
ไปถอดกางเกงออกแซ่น้ำกะละมังอยู่นี่
เนี่ย ไอ้ข้างหน้าเนี่ยทำไมไม่มีแหวนผมไม่เข้าใจ
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ที่เขาพาเล่นไอ้นั่นน่ะนอนกระดือว่ะด่าตามมือ
แหวนมิเนียมอย่างเงี้ยสู้แหวนทองแดงไม่ได้ แหวนมิเนียมชอบบางไปเรื่อยไง
ปกติน้ำมันเกียร์ใช้เบอร์140ได้ไหม เนิร์ดไปปะ
เออไป
โอ้ค่ะ ลาลาไปอาบน้ำปะ
มีสายเข้าครับเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน